เศรษฐีโพเงินค่ะ สาริกาด่าง ไทรด่างรูปหัวใจ สาริกาใบด่างค่ะเพื่อนๆสวยงามมากๆนะคะ หรือเรียกไทรสามเหลี่ยมด่างนะคะ มีใบสวยงามมากๆนะคะ เพื่อนด่างนะคะ ด่างตรงขอบนะคะ แล้วก็ครึ่งครึ่งนะคะ บางใบก็บางใบก็ ครึ่งหนึ่งนะคะ แต่ว่าอยู่ริมริมขอบขอบนะคะ ไทรสามเหลี่ยมด่างนะคะ ใบด่างสวยงามมากๆ หรือสาริกาด่างนะคะเพื่อน นี่นะคะ แผ่นใบสีเขียวนะคะ เขียวเข้มมีรอยด่างสีขาว อมเหลืองแผ่ตลอด แผ่ตลอดทั้งขอบใบค่ะ และกระจายตามเส้นใบนะคะ บางส่วนนะคะ นี่นะคะ สวยงามมากๆนะคะ วันนี้ลมแรงนะคะเพื่อนๆ ลมแรงเราพาเพื่อนมาดูนะคะ สาริกาด่างนะคะเพื่อนสาริกาก็จะมีสาริกาทองนะคะ สาริกาลิ้นทองก็จะเป็นต้นสีมีขอบทองทองเนาะ วิธีขยายพันธุ์นะคะ ดินทั่วไปนะคะ ต้องการน้ำปานกลาง แสงแดดจัดนะคะ การขยายพันธุ์ก็ปักชำกิ่งนะคะ ประโยชน์ก็ปลูกใช้ตกแต่งสวนนะคะ ปลูกเป็นไม้ประดับนะคะ ไม้ประดับสวนปลูกในกระถางก็ได้นะคะเพื่อนๆหรือปลูกปลูกลงดินก็จะโต ต้นสูงนะคะ นี่ต้นสูงมากยืนสูงสองเมตร สองเมตรกว่านะคะ เป็นต้นไม้มงคลอีกต้นหนึ่งที่นำมาฝากเพื่อนๆนะคะ เห็นใบด่างๆก็ ชอบนะคะ กระแสกำลังมาแรงนะคะ ใบไม้ด่างนะคะเพื่อนๆ ต้นไม้มงคลนะคะ ความเชื่อต้นไม้มงคลอยู่คู่คนไทยมาช้านานแล้วนะคะ โดยว่ากันว่าต้นไม้มงคลปลูกแล้วก็จะรวยนะคะ ช่วยสนับสนุนเสริมโชคลาภนะคะ ปกป้องรักษานะคะ ตลอดส่งเสริมการงานก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองนะคะ ต้นสาลิกานะคะ สาลิกาใบด่างหรือไทรใบด่างไทรใบสามเหลี่ยมนะคะ หัวใจเศรษฐีสาลิกาลิ้นทองใบด่างนะคะ เป็นไม้มงคลประดับขนาดกระถาง เล็กๆก็ใส่ได้นะคะ มีดอกไหมนะคะ ออกดอกเป็นช่อกระจุกที่ซอกใบนะคะ ใกล้ปลายกิ่งรูปไข่กลับ สีขาวนวลผลทรงกลม ผลอ่อนสีเขียวอมเหลืองนะคะ เมื่อแก่เป็นสีแดงนะคะ ผลของเขานะคะ ส่วนดินก็ดินทุกประเภทนะคะ ก็จะดีก็คือดินร่วนนะคะ ทนน้ำทนแดดนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ